สำหรับคลิปนี้เรามาถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้าออกจากแปลงนะคะ ถอนหญ้าออกจาก เป็นการกำจัดวัชพืช เยอะเยอะ ไม่อยากพูดเลยหลังจากไปเที่ยวมา เต็มเลยค่ะ กระถางผักเรา อันนี้คือกระถางหอมบั่วเลยนะคะ กระถางหอมบั่วเลย ผักเราจะงามได้ก็ต่อเมื่อเรา ได้ถอนวัชพืชออกจากแปลงก่อนนะคะ แล้วค่อยพรวนดิน นี่ เยอะจังเลยนะคะ วัชพืช เราไป ท่องเที่ยวยุทธจักรมานะคะ ก็เลยไม่ได้ดูแลเขา ก็เลยเป็นอันว่าเราต้องมาถอนหญ้าออกก่อนนะคะ ถอนหญ้าออกจากแปลงก่อน ถอนได้แล้วเนาะ ต่อไปก็ถอนแปลงนี้ เพราะเราปลูกใน ลังโฟมก็จะดูแลง่ายหน่อยนะคะ แค่ถอนหญ้าก็ไม่ได้ใช้เวลานาน นะคะ ถอนหญ้าออก โอเค เหลือทางนี้เยอะแยะเลยค่ะ มีแต่เยอะๆใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเลย เป็นพืชที่เราไม่ต้องการเขาก็เรียกว่าวัชพืชนะคะ พืชที่เราไม่ต้องการ ก็ถอนออกเลย ถอนออกเลย เป็นพืชที่เราไม่ต้องการเราก็ถอนได้นะคะ ก็จะเหลือไว้แค่ ผักชีกับ หอมบั่วเลยนะคะ อันที่เป็น พืชที่เราไม่ต้องการเรียกว่าวัชพืชเราก็ถอนทิ้ง นะ นี่ตรงนี้ถอนทิ้งให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ลอกกาบใบด้วย <coughs> เห็นแล้วก็หมั่นเคี้ยวนะคะ นี่ เอา พืชออก เอาวัชพืชออก จากผักของเรา มันจะได้ดูแลง่ายขึ้น ใส่ปุ๋ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ โดยทั่วไปแล้วคุณแม่ก็จะใช้มูลวัว มูลวัวแห้งหรือว่ามูลไส้เดือน ตอนนี้ไส้เดือนก็ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าเขาผ่านความร้อนแดดอากาศจัดนะคะ ตัวของ ไส้เดือนก็เลยไม่ค่อยมานะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ